นะครับขอแต่เป็นการแข่งขันคู่แรกนะครับ ระหว่างโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย นะครับโรงเรียนสาร เป็น1-0นะครับจากการยิงของหมายเลข6นะครับเกียงศักดิ์ ครับโรงเรียนสารวิทยานะครับ ได้ประตู โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับนำประตูได้จากหมายเลข20ธนาทิพย์ขันทองนะครับ ตามมาเป็น1หมดเวลาการแข่งขันนะครับโรงเรียนสารวิทยานะครับหนูแก้วนะครับและหมายเลข14นะครับ